พลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวประณามการกระทำของกลุ่มผู้ชุมนุมบางคนต่อสถานที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาที่เข้าไปพ่นสีแผ่นจารึกรายนามของทหารตำรวจและพลเรือนที่เสียชีวิตจากการปกป้องแผ่นดินไทยในสมรภูมิต่างๆทั้งกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศสหรือสงครามอินโดจีนสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามเกาหลีโดยย้ำว่าการกระทำดังกล่าวถือว่าไม่เหมาะสมและเกินขอบเขตของการชุมนุมที่เข้าไปก้าวล่วงลบหลู่ต่อสถานที่บรรจุอัฐิและรายนามของผู้เสียสละชีวิตที่ร่วมปกป้องแผ่นดินไทยทั้ง แปดร้อยเอ็ด นายซึ่งเป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เพื่อเทิดทูนวีรกรรมของผู้เสียสละซึ่งมีคุณค่าทางด้านจิตใจของประชาชนทั้งประเทศโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตและความรู้สึกของอดีตทหารผ่านศึกอีกจำนวนมากที่เสียชีวิตบาดเจ็บพิการและทุพพลภาพเชื่อว่าประชาชนไทยก็ไม่สามารถยอมรับได้กับพฤติกรรมดังกล่าวพนิษฐ์ นาถขวัญแสนสุขรายงาน